สวัสดีครับท่านผู้ชม ดูเหมือนแผนการรุกรานยูเครนของรัสเซียจะมาถึงทางตันครับ เนื่องจากพิษเศรษฐกิจในประเทศจากภายในและภายนอก ซึ่งพิษเศรษฐกิจภายในก็คือรัสเซียเผาผลาญงบประมาณของประเทศไปถึงหนึ่งในสามไปกับสงครามในยูเครน โดยการสั่งเพิ่มการผลิตรถถังยานเกราะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ balance กับความสูญเสียยานเกราะในแนวหน้า ซึ่งผมได้นำเรียนรายละเอียดไปแล้วในคลิปก่อนว่า รัสเซียกำลังเผชิญกับภาวะเงินเฟ้ออย่างหนัก ในขณะที่ผลของสงครามไม่คืบหน้า ได้ไม่คุ้มเสียครับ ที่ได้ก็เพียงพื้นที่เล็กๆน้อยๆไม่สมน้ำสมเนื้อกับเงินที่ลงทุนไปจำนวนมหาศาลถึงหนึ่งในสามของประเทศ หรือหากจะไม่ผิดก็ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งลิ่วล้อ เอฟ ซี รัสเซียมักจะออกมาพูดครับว่า รบทุกวันและยึดพื้นที่หมู่บ้านทุกวันมันก็จริงครับ แต่มันคุ้มค่ากับการลงทุนงบประมาณของประเทศจำนวนขนาดนั้นหรือไม่ ซึ่งนั่นทำให้ปูตินได้รับแรงกดดันจากรัฐบาลของตนเอง จากประชาชนของตนเอง จนต้องสั่งปรับลดงบประมาณกลาโหมลง นอกจากนี้ครับ ยังได้รับแรงกดดันจากภายนอก เช่น มาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น แรงกดดันจากนาโต้ที่เพิ่มงบประมาณกลาโหมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ และแรงกดดันจากการสนับสนุนความสามารถทางการทหารให้กับยูเครนเพิ่มมากขึ้น โดยมาตรการคว่ำบาตรที่เพิ่มขึ้นนั้นครับ วุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกา ลินเซ่ เกรแฮม ซึ่งอยู่ในรายชื่อผู้ก่อการร้ายและหัวรุนแรงแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ว่า วุฒิสภาพร้อมที่จะเริ่มพิจารณาร่างกฎหมายคว่ำบาตรรัสเซียฉบับใหม่ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ หลังจากวุฒิสมาชิกกลับมาจากการปิดสมัยประชุมในเดือนมิถุนายน ร่างกฎหมายดังกล่าวซึ่งรู้จักกันในชื่อ พระราชบัญญัติคว่ำบาตรรัสเซีย สองพันยี่สิบห้า กำหนดให้มีการนำมาตรการทางเศรษฐกิจที่เข้มงวดมาใช้ รวมถึงการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศที่ซื้อแหล่งพลังงานของรัสเซียเช่น น้ำมัน ก๊าซ และยูเรเนียม ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และหากประเทศเหล่านั้นไม่ให้การสนับสนุนยูเครน เกรแฮมเน้นย้ำว่า ร่างกฎหมายดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากวุฒิสมาชิก แปดสิบสอง คน ซึ่งทำให้ร่างกฎหมายดังกล่าวผ่านฉลุยอย่างแน่นอน เกรแฮมกล่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์บอกกับเขาโดยตรงระหว่างออกรอบกอล์ฟวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนว่า ถึงเวลาแล้วที่จะผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้ วุฒิสมาชิกรายนี้แสดงความเชื่อมั่นว่าทรัมป์จะลงนามในร่างกฎหมายฉบับนี้หากผ่านสภาคองเกรส แม้ว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับประธานาธิบดี ซึ่งมีอำนาจยับยั้งหรือใช้ข้อยกเว้นบางส่วน เกรแฮมตั้งข้อสังเกตว่าร่างกฎหมายฉบับนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อบีบบังคับให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียต้องกลับมาโต๊ะเจรจาเพื่อแก้ไขความขัดแย้งในยูเครน ซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะส่งผลถึงอินเดียและจีนครับ โดยเกรแฮมกล่าวครับว่า หากคุณซื้อสินค้าจากรัสเซียและไม่ช่วยเหลือยูเครน สินค้าที่คุณส่งไปยังสหรัฐอเมริกาจะถูกเรียกเก็บภาษีนำเข้า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อินเดียและจีนซื้อน้ำมันจากรัสเซีย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมาตรการเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของพวกเขา นอกจากนี้ครับ การที่ยุโรปหันไปพึ่งพาสินค้าพลังงานจากแหล่งอื่น ยิ่งจะกดดันให้รัสเซียขายน้ำมันได้น้อยกว่าเดิม เรียกว่าจะเล่นแร่แปรธาตุผ่านอินเดียและจีนก็คงจะทำได้ไม่ถนัดนักแล้วครับ รัสเซียจะกลับไปสู่ยุคที่ฝืดเคือง หากขายสินค้าพลังงานไม่ได้ คล้ายกับอิหร่าน ในขณะที่มีสินค้าน้ำมันจนล้นเหลือเฟือในประเทศ ซึ่งสินค้าเหล่านี้แอดมินเรียกนิยามว่าสินค้าบาปก็ว่าได้ครับ เนื่องจากการรุกรานมันเริ่มต้นจากคำสั่งของปูติน จะสาเหตุอะไรก็ตาม ผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วครับ และเหตุผลที่ถูกต้องมันหักล้างคำกล่าวอ้างของปูตินได้ทั้งหมด ก็ให้ดูเอากับผลโหวตของนานาประเทศครับ ที่ประณามการรุกรานต่อยูเครนในครั้งนี้ ซึ่งแรงกดดันประดังประดามารอบด้านต่อปูตินทำให้ปูตินหาทางออกที่จะเพิ่มผลงานหรือผลของสงครามให้สามารถยึดดินแดนของยูเครนได้มากขึ้น ซึ่งแทนที่เขาจะเข้าสู่โต๊ะเจรจา แต่เขาเลือกที่จะสู้ต่อ รายงานระบุครับว่าปูตินขอให้นาโต้ลดงบประมาณกลาโหมจากที่กำหนดไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลง โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน แทมมี่ บรูซ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกากล่าวครับว่า สหรัฐอเมริกาเข้าใจถึงความกังวลของรัสเซียเกี่ยวกับการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศที่เพิ่มขึ้นของนาโต้แต่ยืนกรานว่าพันธมิตรกำลังกลับไปสู่ภารกิจเดิมในการยับยั้งภัยคุกคาม ซึ่งถ้อยแถลงนี้เป็นการตอบสนองต่อนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย โดยเตือนในการแถลงข่าว ภายหลังการประชุมองค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วม ซี เอส ที โอ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนว่า การเพิ่มงบประมาณด้านการทหารของนาโต้ในระดับหายนะ จะนำไปสู่การล่มสลายขององค์กรนี้ บรูซเน้นย้ำว่าการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้นาโต้สามารถทำหน้าที่ในการรับรองความมั่นคงของยุโรปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของความท้าทายทางภูมิรัฐศาสตร์ในปัจจุบัน ก็ประมาณว่าจะไม่ลดงบประมาณกลาโหมแล้วจะทำไม นอกจากนี้ครับ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนวันเดียวกัน เอกอัครราชทูตประจำกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย โรเดียน มิโรชนิก กล่าวว่า มอสโกตั้งใจจะเรียกร้องให้เคียฟและพันธมิตรตะวันตกหยุดฝึกทหารของกองทัพยูเครนหรือ เอ เอฟ ยู ภายในกรอบโครงการของตะวันตก ซึ่งเป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการแก้ไขความขัดแย้ง ซึ่งรัสเซียมองว่าการฝึกทหารจะเป็นการเพิ่มความตึงเครียดในการเจรจาครับ โดยไม่มองตัวเองครับว่ารัสเซียส่งทหาร ห้าหมื่น นายเตรียมตัวจะถล่มแคว้นซูมี ปัจจุบันประเทศตะวันตกหลายแห่งกำลังดำเนินโครงการฝึกอบรมขนาดใหญ่สำหรับบุคลากรทางทหารของยูเครน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม คศสองพันยี่สิบสอง สหราชอาณาจักรได้ดำเนินการภารกิจ Intelfex ซึ่งตามรายงานของ อาร์ บี ซี ทหารยูเครนมากกว่า สี่หมื่น นาย ได้รับการฝึกฝนในยุทธวิธีการรบ การใช้อาวุธ และการปฐมพยาบาลตามมาตรฐานของกองทัพอังกฤษ และตั้งแต่เริ่มสงคราม ทหารยูเครนมากกว่า สองแสน นาย ได้รับการฝึกอบรมจากชาติตะวันตกแล้ว ซึ่ง จากท่าทีของปูตินที่จะเดินหน้าสู้ต่อเพื่อหวังผลของสงครามนั้น มีรายงานครับว่า ปูตินอาจดึงเอาเบลารุสเข้าร่วมสงคราม หลังจากมีการประชุมองค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วม ซี เอส ที โอ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน โดยเบลารุสนั้นครับ อาจมีส่วนร่วมในการโจมตีเคียฟเมื่อเริ่มต้นสงคราม โดยตีรุกมาจากทางเหนือเข้าประชิดเมืองหลวงเคียฟได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตครับว่าเบลารุสอาจอำนวยความสะดวกน่านฟ้าในการโจมตีทางอากาศต่อยูเครนทางด้านตะวันตกของประเทศ แต่เบลารุสก็ยังไม่เคยประกาศเข้าร่วมสงครามในยูเครนโดยตรง เหตุผลก็เพราะเบลารุสถือว่าเป็นเมืองหน้าด่าน พื้นที่กันชนกับนาโต้นั่นจะทำให้เบลารุสถูกตีขนาบไปด้วยโปแลนด์ ลิทัวเนีย และลัตเวีย และนั่นอาจเป็นการยกระดับการทำสงครามกับนาโต้โดยตรง ซึ่งเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนวันเดียวกัน ประธานาธิบดีเบลารุส อเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโก กล่าวที่ทำเนียบเอกราชในพิธีแต่งตั้งหัวหน้าคณะกรรมการบริหารระดับเขตที่มิน โดยเรียกร้องให้ประชาชนภาวนาต่อทางการเพื่อที่ประเทศจะไม่ถูกดึงเข้าสู่สงคราม ตามรายงานของช่องเทเลแกรม Two of the First ลูคาเชนโกเน้นย้ำว่าเบลารุสอยู่ในสถานการณ์สงคราม เนื่องจากปัญหาภายในและภัยคุกคามจากภายนอก ทำไมผมถึงตั้งคำถามรุนแรงขนาดนี้ล่ะ เขากล่าว และบอกว่ามีมากมายเหลือเกิน ค่ารับใช้ ค่ารับใช้ ฟังนะพวกคุณ สถานการณ์ในปัจจุบันคือเรื่องทหาร ความจริงที่ว่าเราไม่ได้สู้รบ ประชาชนควรภาวนาต่อรัฐบาลนี้ ความจริงที่ว่าเรายังคงยึดมั่นอยู่ คุณเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นรอบตัวเรา ทันทีที่ปัญหาเกิดขึ้นภายใน พวกมันจะทวีความรุนแรงขึ้น พวกมันจะโยนมันใส่เรา ซึ่งคำว่าค่ารับใช้นี่แหละครับ มันค้ำคอลูคาเชนโกอยู่ เพราะการที่เขาชนะการเลือกตั้งในเบลารุสก่อนสงครามในยูเครน รัสเซียได้ส่งทหารรับจ้างเข้าไปช่วยลูคาเชนโกกำจัดนักการเมืองฝ่ายตรงกันข้าม จนต้องลี้ภัยไปยังประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากนี้ครับ รัสเซียยังติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ให้กับเบลารุส โดยเมื่อราวเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนปีที่แล้วจำได้ว่าเบลารุสได้รับหัวรบนิวเคลียร์จากรัสเซียครับ มาติดตั้งกับเครื่องบินรบแบบซู ยี่สิบห้า โดยพลโทโคเลสนิคอฟเป็นหัวหน้าสำนักงานหลักที่ สิบสอง ของกระทรวงกลาโหมรัสเซียซึ่งมักเรียกกันด้วยภาษารัสเซียว่ากูโมที่ สิบสอง ซึ่งหน่วยนี้มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยการบำรุงรักษาทางเทคนิค การขนส่ง การส่งมอบ การออก การจำกัด และอื่นๆ ของอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซีย ทั้งทางยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ กล่าวว่าในระหว่างปฏิบัติภารกิจกองกำลังเคลื่อนที่ของกองบัญชาการหลักที่ สิบสอง ของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ได้ดำเนินการจัดส่งอาวุธนิวเคลียร์สำหรับการฝึกไปยังจุดจัดเก็บภาคสนาม ของพื้นที่กำหนดตำแหน่งของกองพลขีปนาวุธ และสนามบินปฏิบัติการของเครื่องบินโจมตี ร่วมกับเพื่อนร่วมงานชาวเบลารุส นั่นหมายถึง รัสเซียควบคุมหัวรบในเบลารุสทำให้พวกเขาถูกตกเป็นเป้าหมายของนาโต้โดยปริยายครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ